ว้าวไปดูซิมีรสอะไรบ้าง นี่ดีไซน์สั่งรสอะไรไปคะ
สตรอเบอรี่กับมะพร้าวอ่อน
สตรอเบอรี่กับมะพร้าวอ่อนแล้วก็สั่งมะพร้าวอ่อนล้วนให้พ่อหนึ่ง แล้วก็ของแม่เอาเป็นอะไรเดีย เอาอะไรเดียมะพร้าวอ่อนกับ เผือกดีกว่าหรือว่าทุเรียนดี <laughs> มะพร้าวอ่อนกับทุเรียนดีไหม <laughs> เผือกดีกว่าเผือกดีกว่าเดี๋ยวมันเหม็นในรถ เอา3ถ้วยนี่ป่ะเดี๋ยวเราไปดูกัน นี่เป็นรถแบบนี้นะมาตั้งขายเนาะน่ารักมาก มีที่นั่งกินด้วยนะดีไซน์เนี่ย อันนี้ของพ่อของหนูจะใส่อะไรนี่ข้าวโพดป่ะอันนี้ของหนู
แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง
อีกอย่างหนึ่งเอามะพร้าวอ่อนกับเผือกค่ะ ได้แล้วเดี๋ยวเพิ่งนี้ค่ะดูหน่อย นี่ ว้าวไปเลยเหลือของแม่ ได้แล้วน่ากินมาก ดูของแม่ดิของแม่สีสันสวยงามอยู่นะถ้วยละ30 บาทเป็นไงคะอร่อยไหม
อร่อย
ฮ่าฮ่านี่เดี๋ยวแม่กินก่อนป้าย